สวัสดีครับ พบกับรายการ IT News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร IT รอบตัว ทุกวันอาทิตย์แบบนี้กับผมมีนดีสอนเสนามนตรีทางช่อง OverclockZone TV อีกเช่นเคยนะครับเผลอแป๊บเดียวก็สิ้นปีแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น IT News เทปสุดท้ายของปี 2016 แล้ว ก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับในประเทศของเรา แต่เชื่อว่ายังไงปีหน้านั้นจะต้องเป็นปีที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอให้แฟนๆของ OverclockZone นั้น พบแต่ความสุขความเจริญคิดดีทำดีได้ดี ใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ แต่หลายคนแต่ก่อนนั้นอาจจะคิดว่าการซื้อโน้ตบุ๊กมาอัปเกรดได้ไม่มากนะครับ การ์ดจอก็อลังการสู้ฝั่งเดสก์ท็อปไม่ได้ แต่ณตอนนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าการต่อการ์ดจอภายนอก อย่าง ASUS ROG XG Station 2 นะครับ ที่จะมาเพิ่มความแรงให้กับการ์ดจอโน้ตบุ๊กของคุณครับ ถึงแม้ว่าคอนเซปต์นี้มันจะไม่ได้ใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเจนแรกของ XG Station ของแบรนด์ ASUS ก็ได้มีการเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2007 แล้ว ฟีเจอร์และประสิทธิภาพของมันก็ต้องพัฒนาขึ้นมาตามยุคสมัย จนกระทั่งออกมาเป็น XG Station 2 หรือว่ารุ่นที่ 2 นี่เอง XG Station 2 นี้ก็ออกแบบมาสำหรับการ์ดจอ High End โดยเฉพาะนะครับทำให้มันสามารถรองรับการ์ดจอทุกใบที่มีอยู่ในตลาดณตอนนี้ได้ ทางด้านการเชื่อมต่อนั้นก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเดสก์ท็อป ขอแค่มีพอร์ต Thunderbolt 3 และมีแบนด์วิดต์ 40 Gigabit per sec ก็พอแล้ว การติดตั้งนั้นก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีการออกแบบมาให้เปิดได้แบบเปลือกหอย ถอดและใส่การ์ดจอได้โดยง่าย เรื่องการระบายความร้อนก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด เพราะว่ามีพัดลมขนาด 70 มิลลิเมตร ทั้งหมด 3 ตัวคอยทำหน้าที่ระบายความร้อน ให้มีการไหลเวียนได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามนั้นทาง ASUS ก็ได้มีการใส่ไฟ RGB มาให้ ซึ่งผู้ใช้นั้นสามารถตกแต่งผ่านโปรแกรม Aura RGB ใน Windows ได้เหมือนกับเมนบอร์ดและการ์ดจอของ ASUS นั่นเองครับ ทาง ASUS ก็จะมีการเปิดตัว ROG XG Station 2 นี้ในไตรมาสแรกของปี 2017 นะครับ ใครที่สนใจก็ต้องรอดูกันอีกหน่อยว่าจะมีราคาเท่าไหร่ตอนเปิดตัวครับ ทางด้านของ AMD ก็มีข่าวลือออกมานะครับว่ากำลังพัฒนาชิปกราฟิกที่ใช้สถาปัตยกรรม Polaris อยู่ โดยมีชื่อเรียกภายในว่า Polaris 12 ครับ และในวันนี้เองก็มีหลักฐานออกมาบ่งชี้ว่าการ์ดตัวนี้มีอยู่จริงๆครับ ในไดรเวอร์ล่าสุดของ Linux พบว่า AMD GPU DRM Kernel Driver มีข้อมูลของ PCI ID ที่พูดถึง Polaris 12 อยู่ ซึ่งมาพิจารณาดูแล้ว Polaris 11 อย่าง Radeon RX 460 เป็นชิปรุ่นเล็กสเปคต่ำกว่า Polaris 10 อย่าง RX 470 และ 480 ทำให้คาดว่า Polaris 12 น่าจะเป็นชิปสเปคระดับกลางและล่างมากกว่า โดยน่าจะเน้นไปแข่งกับกลุ่มตลาดการ์ด onboard หรือไม่ก็เป็นการ์ดระดับบนแบบ Polaris 10 แบบ Refresh Spec ที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ก็ผลิตโดย TSMC และกระบวนการผลิตที่เล็กลงนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเพียงเบาะแสเล็กๆน้อยๆของ Polaris 12 นะครับ แต่เชื่อว่ากว่า AMD จะเปิดตัวนั้นก็คงจะมีข่าวลือแบบนี้หลุดออกมาให้ได้รู้กันเรื่อยๆครับ ยังอยู่กันที่ข่าวของ AMD นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของ AMD หลังจากที่ตกต่ำมายาวนานหลายปีนะครับ ตอนนี้หุ้นของ AMD เองก็ดีดตัวตอบรับผลดีหลายๆอย่างเลยครับ ล่าสุดหุ้นของ AMD ดีดตัวขึ้นไปอยู่ที่ 10 ดอลลาร์สหรัฐ ตอบรับผลดีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผลการทดสอบของ AMD Zen ที่ออกมาดีน่าสนใจ หรือตัวการ์ด Vega ที่เริ่มมีข่าวออกมาว่าสเปคดีแข่งกับ Nvidia ไว้ ในช่วงหลังนี้ AMD โชว์ฟอร์มดีทั้งฝั่ง CPU อย่าง Ryzen ที่ทำคะแนนออกมาได้ดีมาก และ GPU ที่ตีตลาดกลางด้วย RX 480 470 และ 460 ทำให้นักลงทุนมั่นใจในหุ้นของ AMD ว่าจะออกมาอย่างดี อย่างไรก็ตามคู่แข่งอย่าง Nvidia นั้นกลับดีกว่ามากๆนะครับ โดยในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของ Nvidia ขึ้นไปราวๆเกือบ 60% และถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นไปเกือบๆ 200% เลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าในอนาคตนั้น AMD ก็ต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Nvidia คู่แข่งนั้นครองตลาดไปมากกว่า AMD ราวๆ 10 เท่าได้เลยครับ ทางด้านของ Apple ก็ไม่ได้ออกอัปเดตผลิตภัณฑ์สาย Mac Desktop มานานแล้วนะครับ ล่าสุด Tim Cook CEO ปัจจุบันของ Apple ก็ได้ออกมาบอกว่า Apple นั้นมีแผนจะอัปเดต Mac รุ่นใหม่นอกจาก MacBook ด้วยเช่นกันครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์สาย Mac ประเภท Desktop ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ สินค้าที่เปิดตัวรุ่นสุดท้ายก็คือ Mac Pro เมื่อปี 2010 หรือ 6 ปีก่อนนั่นเอง แล้วก็เงียบหายไปไม่มีรุ่นใหม่จนถึงปัจจุบัน ล่าสุดทิมคุกก็ได้พูดถึงเดสก์ท็อปว่ามีข้อดีกว่าโน้ตบุ๊กหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจอที่ใหญ่กว่าหน่วยความจำและพื้นที่กับข้อมูลที่มากกว่า พอร์ตที่หลากหลาย แต่จากช่วงหลังที่ไม่มีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่จนทุกคนคิดว่า Apple ได้ออกจากวงการไปแล้วนั้นไม่เป็นความจริง เพราะว่า Apple มีแผนจะออกรุ่นใหม่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองครับ ทิมคุกไม่ได้เจาะจงนะครับว่า Mac ในอนาคตที่จะอัปเดตนั้น รวมไปถึง Mac mini แล้วก็ Mac Pro ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าที่ทิมคุกพูดนั้นหมายถึง iMac เท่านั้นครับ สาวกก็รอกันต่อไปนะครับ เว็บสอนซ่อมอุปกรณ์ชื่อดังอย่าง iFixit ได้ลองแกะหูฟัง AirPods หูฟังไร้สายรุ่นใหม่จากทาง Apple ออกมานะครับ แล้วก็พบว่าไม่สามารถแกะซ่อมได้โดยไม่ทำให้อุปกรณ์เสียหาย จึงเป็นที่มาของคะแนน 0 เต็ม 10 นั่นเองครับ ทาง iFixit ระบุว่าทุกชิ้นเชื่อมต่อกันด้วยกาวทำให้การแกะแต่ละชิ้นออกมาโดยทำไม่ให้เสียหายนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากทุกชิ้นส่วนมีขนาดเล็กและเปราะบางมาก การแกะออกมามักหมายถึงการทำให้พังไปโดยสิ้นเชิง ข้างในหูฟังมีแบตเตอรี่ไอออนอยู่ซึ่งทำให้หูฟังดังกล่าวนั้นไม่สามารถไปรีไซเคิลได้ เนื่องจากลิเธียมนั้นติดไฟได้ ไม่ใช่แค่หูฟังเท่านั้นที่ซ่อมก็ไม่ได้รีไซเคิลก็ไม่ได้ แกะออกมาก็ทำให้พัง กล่องเก็บที่ทำหน้าที่เป็นที่ชาร์จไฟก็เช่นกันนะครับ ทีมงาน iFixit พบว่าไม่มีร่องรอยสำหรับแกะให้เลย กว่าจะฝ่าเข้าไปได้ก็ต้องผ่านการใช้อุปกรณ์หลายชิ้น และจบลงด้วยการที่ไม่สามารถทำให้คืนสภาพเดิมได้ สุดท้ายก็คือไมโครคอนโทรลที่ทำหน้าที่ควบคุมไฟในตัวกล่องชาร์จ ดูเหมือนจะสร้างขึ้นมาแบบเกรดต่ำ ข้างในนั้นเต็มไปด้วยฟองอากาศจำนวนมากในบักกีที่เชื่อมแผงวงจร อาจก่อให้เกิดปัญหาในการใช้งานระยะยาวได้อีกด้วยครับ ยังไงใครที่กำลังเล็งๆ AirPods ไว้ก็ชั่งใจดีๆนะครับ เพราะว่า0เต็ม 10 นี้ก็คือคะแนนในการซ่อมเท่านั้น ไม่ได้รวมถึงคะแนนของคุณภาพเสียงและการใช้งานรวมถึงอื่นๆครับ บริษัทพัฒนามือถือภายใต้การดูแลของ Lenovo อย่าง ZUK ได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่อย่าง ZUK Edge มือถือไร้ขอบรุ่นแรกของบริษัทนะครับ ที่เตรียมท้าชนกับ Honor Magic แล้วก็ Xiaomi Mi Mix ด้วยฟีเจอร์ไร้ขอบครับ ตัวโทรศัพท์ ZUK Edge มีขนาด 5.5 นิ้ว โดยทาง Lenovo อวดเอาไว้ว่าหน้าจอมีอัตราคอนทราสต์ 1,500 ต่อ 1 และสีที่ตรงตาม NTSC สูงถึง 85% ทาง Lenovo อวดว่า ZUK Edge มีอัตราส่วนหน้าจอมากถึง 86.4% เลยทีเดียว ส่วนใต้หน้าจอนั้นก็มีตัวอ่านลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic อยู่ ทำให้สามารถปลดล็อกหน้าจอได้เร็วมากๆ ราวๆ 0.09 วินาที สำหรับด้านหลังกล้องนั้นเป็น ISO Cell ของ Samsung มีเซ็นเซอร์ขนาด 13 เมกะพิกเซล และแฟลช LED ที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ส่วนกล้องหน้านั้นมีขนาด 8 ล้านพิกเซล ส่วนสเปคอื่นๆ ก็ใกล้เคียงกับคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็น Snapdragon 821 Android Nougat 7.0 จุดเด่นที่ Lenovo อวดก็คือใช้ Dirac HD Sound ทำให้มีระบบเสียงที่ดีระดับ Hi-Fi และเครื่องก็ใช้พอร์ตยุคใหม่อย่าง USB Type-C ครับ ZUK Edge ก็จะมีสีให้เลือกแค่ 2 สีนะครับ คือสีขาวและสีดำ ราคาก็มี 2 แบบด้วยกันก็คือ ราคาของ4 กิกก็จะอยู่ที่ 2,299 หยวน หรือประมาณ 12,000 บาทนะครับ และขนาดความจุที่ 6 กิกก็จะมีราคาอยู่ที่ 2,499 หยวน หรือประมาณ 13,000 บาท และก็จะเริ่มวางขายในประเทศจีนในวันที่ 1 มกราคมนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ IT News แล้วนะครับ กลับไปติดตาม IT News ได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ ส่วนใครที่ต้องการดูบทความนะครับ ดูรีวิวดีๆ หรือว่าดู IT News ย้อนหลังนั้น ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.overclockzone.com และก็อย่าลืม Subscribe OverclockZone TV รวมถึงกดติดตาม Facebook Page OverclockZone และก็เว็บบอร์ดของ OverclockZone TV นะครับ แน่นอนว่าเข้าไปเล่นนั้นมีเพื่อนๆ คอเดียวกันคอ IT ให้พูดคุยกันสนุกสนานมากมายแน่นอนครับ ในวันนี้เอง OverclockZone ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในปีหน้ากับ IT News แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ให้การติดตาม IT News มาเป็นอย่างดี ทุกๆคอมเมนต์นั้นทีมงานอ่านอยู่แน่นอนครับยังไง OverclockZone ก็สัญญานะครับว่าปีหน้าปี 2017 เราจะทำคอนเทนต์ IT ที่ดีนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับเราพบกันใหม่ในปีหน้า OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ